พี่รู้ป่ะ พี่บีบแต่รีวิวยุทธไม่ได้วะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย เอาไว้เฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิง
เจอแล้วเจอแล้ว
ยังไง
ไฟนอร์เวนโต เช
โดนี่
ยอืม
โดน
ว้าวว้าว
ล้ม
what shit
โดน
เฮ้ยมีคนยิงกันตรงนี้นี่หวะ
ยิงกูเนี่ย
โดน
อืม เฮ้ยเฮ้ยพี่เราถ่ายไปไม่ได้
A few moments later.
<laughs> บอกให้พี่ยิงเลย
แตกหมด
ล้อล้อเบ้ผมอะ
เออ เออ
เฮ้ยยากมาขับโหมาขับรถยากเลย
ไปซ่อมไปซ่อม
ประเด็นคือสองล้อเลยนะรู้ป่ะ ที่มัน
สองล้อเลยเหรอ
เนี่ยล้อขวาเนี่ยไปหมดเลยพี่
<laughs>
<laughs> ที่มันยิงซะล็อก
สองซ่องข้างหน้ามีเนี่ยใช่ไหมไร
ไม่เป็นไร
อุ้ยโอ้โหตีหนึ่ง
เฟส
อยู่ไหนวะ
ตีหนึ่งนี่ทางซ้าย ไปพี่เราไปช่วยเขาก่อนไหมหรือว่ายิงบอดให้ตายดี
กูเราจะไป
ไปเลยไปเลย
ได้เลยพี่ ขวาขวาข้างหน้า
ใกล้ละใกล้ตายแล้ว
<laughs> จอให้ยิงเลย
โอ้ยเยอะอะเยอะจัด ล้ม เฮ้ยโอ้โห
อืมช้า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 
สุดยอด เฮ้ยตีน
ไม่มีอีกเหรอ
นี่อ้าวบอทบอทวิ่งตาม <laughs> บอทเอาการ์ดมาให้
ขอบคุณครับเจ้าหนู <laughs> ไปแล้ว
เฮ้ยมันจะมาชนกันได้อีกเกิลน้ำไม่ขึ้นหรอกเพื่อน
พูดที่อะไร
โอ้โหรถชน
ไอ้เหี้ยกูจะไปทางนู้นแล้วมึงก็เลี้ยวกลับมาไอ้
พูดที่อะไรพูดที่อะไรฮะไอฮอตวิวไอสัตว์ <laughs> มึงพูดที่อะไรฮะไอฮอตวิว เฮ้ยใครยิงกูเฮ้ยไฟนอร์เวนโต
เฮ้ย ไม่มีคนมาบ้านเรา
เชี่ย
บ้านที่เราทำลายไว้
อืมไปไหน <laughs> มึงกล้าดีไอ
เอาแตกเลยเหรอ
มีอีก
ขวาขวาขวา
มีอีกนะ ข้างล่างข้างล่าง
ไฟนอร์เวนโต ไฟนอลเวนไอ้เหี้ย ไปเหี่ยวอ่ะไปเหี่ยว
เหยียบเล
ข้างล่างข้างหลังอีกข้างหลังอีก
ย เหยียบเล
มาแล้ว
ย
ไอ้แอง
ไหนวะ
เหยียบเล
ล่างอีกต่อ
ย
ไฟนอลเวน
เย้
ย่า
ไปแล้วเสร็จทันที
เอากันชนผมพัง
อะไรแล้ววะ
กระโจมหายไปแล้วพี่
รถฉันหายไปไหน
เออเละ
ประกอบ
ไง
อืมของกูไอ้ควาย
กูแดกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้วงวงเหรียญมาเหรอในตัว
รถกูไม่ได้รถเลยกูเดินยิง
<laughs> ไปไหมลอยฟ้าไปหวดกับเขาไหม
ไปดิ
เออมันยิงในนี้กันปะในโตเนี่ย
ใช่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 
เฮ้ยมีคนยิง
เออมันยิงกู มันยิงกู
แล้วยังไงวะมึงไปซัดมันแม่เพื่อน
ไปดิรออะไรอ่ะ
บีบแต่ไม่ได้แต่ความบันเทิงแม่งหายหมดเลย เฮ้ยไฟโนเวนโต
อืมไอ้สัส
บนบนราคาไป
ตายแล้วเหรอตัวนี้
ดู
ล้ม
ลงมาเฮียลงมาเฮียเฮ้ยมันมีรถเมกะโลดอนด้วยเหรอ
เหยียบเลย เหยียบเลยเฮีย
เฮ้ยเอาแล้วแม่งก็โดนมานี่หว่า แล้วทำไม frame เนี่ยตกกระดึกกระดึกกระดึก
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อ๋อชนกระบองเพชรให้หน่อย
ได้พี่ อ๋อรถพี่รถเหรอ
ขนาดตรงที่มา
Frame rate ตก
ไอ้เหี้ยอะไร
โอ้โหเหรียญรวมตัวกันหมดเลยนี่หว่า
โอ้ frame rate ตกไอ้เหี้ย
frame rate ตกเลยไม่ได้เลย
แหลกไอ้สัส
เออว่ะทำไมมองในโดมแล้ว
โอ้
frame rate ตกวะ
เออเรือตก
ไปดีกว่าไปดีกว่า
โอ้โห
โอ้
มึงใช้โปรไอ้
ไปเถอะ
แม่งนัวจัด
พวกเหี้ย มึงใช้โปร
โอ้หายแล้วหายแล้ว
เออมันมองไปในโดม frame rate ตกเลยโคตรเหี้ย
โอ้ชิน
เออ
นายช่วยชีวิตฉันไว้
ไอ
พอหมอพอหมอ
frame rate ตก
ทรู
พูดลองหันไปมองทีแบบโอ้โห frame rate ร่วง
โคตร ผมผมก็ลืมมาตลอดนะจนหันไปมองอะเหี้ยกระตุกเลยสัตว์
ไอชิน
เหี้ย
กู
น่าจะนัวจัด
กู ก็ตกคนเดียว
ไอ้เหี้ย
กูไปแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
ตื่นตระหนกเล็กน้อย
ไปบ้านลอยฟ้าเหรอ
ตรงนี้แหละ yes yes sir
ไปเลย Lightning McQueen
เฮ้ย
โอ้ยโหแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ย ชินมีตีน
ไปช่วยไปช่วยแล้วกัน
รถมันออกไม่ได้ เฮ้ยโป๊กกำลัง
มาแล้วมาแล้วโอ้ยรถหนืดเอ้าเทอร์โบหมด
นี่โอ้โห
ข้างหลังหลังเต็มเลย
ข้างหลัง โดนโดนไปหนักอยู่
โอ้ย
อ๋อกลับที่กลับที่
โอ้ย Final เวนไอ้เหี้ยคาถาไม่ตาย
ล้ม
ออกไป
เจ็บหนักโอเค
มึงด้วยตายควายโง่เฮ้ยมันมีอีกเลย
มันยังล้มอยู่นะ
เดี๋ยวไปเช็คก่อน
นู่นนู่นข้างบนข้างบน
บนบนไหนเนี่ยเหรอ
มายิงชินอยู่อ่ะ
ไหนวะอ๋อนี่นี่
เฮ้ยจริงๆเลยตีรถอยู่รถกูออกไม่ได้
นี่พี่ <laughs> Final เวนตายตาย
ชนชนรถพี่
ตาย ฮะ
อืม
ได้ได้
มึงเอาหมัดงัดดิชินเมื่อกี้ใครเก็บหมัดไปอ่ะ
ชนรถ งั้นไปสี่รอบแล้วแม่งอยู่ที่เดิม
เอาเหรอ
แค่แค่ชนไอ้เหี้ยไม่ต้องยิง
<laughs> พี่ยุทธยิงกูขับไอ้สัตว์
ได้มายิงหิน
<laughs> แกจนไม่ต้องยิงไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย
แต่งตัวมาดแม่
มุมนี้แหละมุมนี้แหละ
เอ้ยไอ้เหี้ยเท่ว่ะ
เสียพื้นที่เสียพื้นที่
เท่ว่ะไอ้เหี้ย
วู้ฮู้
ทิปอะ
ไปบินแล้วผม รถเราบินแล้วพี่
perfect drift
ไอ้แตกเลยว่ะ
เอ้าเอ้า เฮ้ยสวยพี่
มันเหรอ เอาพี่ยุทธยิง
เฮ้ยเสียงรถคันอื่น
อืม perfect drift
อืม
หมายถึงรถเราหรือเปล่าชิน
น่าจะใช่ เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ย เอ๋หมอ บินเลย
โอ
โอ้ยดื้อ้ดื้อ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 
เออ
ดื้ออ้าวเช็ด
โอ้ยป๊อป
เฮ้ยตีน
เอา
ชิน
ตีน
เฮ้ยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
โอ้ยรถเมก้า
โอ้ยนะโอ้ยนะ เยี่ยมไม่กระดอน
โอ้เช็ด
โอ้ เอารถคว่ำ
เราไม่มีปืนอ่ะ
ไม่กล้าหรอ
เอายาง
อ่ะด้วย
ยางไปแล้วหมอ
กล้าหรอไม่กล้าช็อตดิ
ยิงมันพี่
เฮ้ยระเบิดแล้วเฮ้ยไฟลุก มันจะเสยรถเราอ่ะ
เราไงวะ
พ้นไม่พ้นรถ
ไม่กล้ามึงเสียแล้วไอ้โง่
รถแตก
พี่
ชิน
ช่วยดีกว่า
อุ้ยข้างหลังก็มีเหี้ยแล้ว
อืม ไปเชี่ยปืนหัวระเบิด
หลังหลังชินหลัง
ผมยิงอยู่
ล้ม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 
มองไม่เห็นน่ะ
ข้างบนดีกว่า บนดีกว่ากู
ข้างบนมีอีกนะ
ตีโมงเหรอมึงอะ
เชี่ยตีข้างบนก็มี
เอ้า กูตามรอยมึงไงเฮีย จะ
เฮ้ยหมอตอนนี้มีตีนข้างบนตึกข้างบนนี้มีตีน เอ้าไปไหนแล้ววะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอกูขอฮิวก่อน
อืม ล้ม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 
ไม่มีเลือดแล้ว
โอ้เหรอ
<laughs> มึงโง่ไอ้เหี้ยควายเหี้ยซุปเปอร์ไซย่าเอ้ยเหรียญเหรียญทุกคนมาเก็บเหรียญเร็ว เร็ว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  ลงมาเก็บเหรียญเร็วสองเหรียญลงเร็วเร็วเร็ว
โอ้ ยเหี้ยข้าง
กระสุนไม่จำกัด
เร็วเร็ว
ล่าง
อ่ะตัด เลย
go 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 go
เฮ้ยหมัดทองเหรอ
เอือ
เอา พวกไป ตาย
กูบอกว่ากูขอฮิวอยู่
ตายตรงไหน
เอาด้วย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 
กลัวหมดอะ มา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 
ทิ้งในโตแล้วนะ
เอ้าเชี่ยแม่งเอ้ยมือลั่นไอ้สัตว์
นึกว่าต่อยรถ
มึงรู้ไหม ตอนที่มันต่อยกูลงมาจากบ้านกูยิงปืนใส่แม่งแม่งก็ตายอยู่บนคาอากาศเลยเหี้ยเฮ้ยมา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 
อิน เฮ้ยแม่งขึ้นรถ
พี่วิทย์น่าจะ
รถระเบิดนี่ว่าลงละ
มีอีกนะ
อ้าวตาย
นี่ไงพุก เรียบร้อย
ล้ม
มีหมัดมึงมีหมัดไอ้เหี้ยข้างล่างข้างล่างโพไซดอนของผม
ไปละ
มาแล้วเพื่อน
มันบินอยู่มันบิน
ลงในนี้แน่หมอ วงใหม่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 ก่อน
เฮ้ยขอหมัดเลยแล้วกันมา
เฮ้ยเหลือสามสาม
สามสามเหรอเชี่ยเชี่ยแล้วว่าผมเหนื่อย
กูเก็บเหรียญมาแบบเบิ่ม
โอ้โห
เอาเลย
เมื่อกี้กูภูมิใจมากเลยว่ะชิน
โอ้ หืม
กูปาช็อตเมกาโลดอน
นู่นหมอเจอแล้ว
แล้วโอ้ยยิงมันระเบิด
จำ
เฮ้ยเหลือสอง เฮ้ยเหลือหนึ่งดิ
ส้มเลย
เอ้า
อ่า
เอ้า
อ้าว
คนละตี้กัน
เหลือหนึ่ง
อ้าวเหลือหนึ่งคนเหรอ
เอาเหลือหนึ่ง
หา
บูทกันเลย
กระหน่ำเหลือเยอะเกิน
<laughs> อืมอยู่ไหนเฮียหาเลย
ไปอยู่กับพี่ยุทธดีกว่าหมอ
ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ
ได้เลย
เดี๋ยวไม่เก็บหนึ่งหนึ่งหนึ่งอีกไอ้เหี้ย
รวมตัวดีกว่า
เอาลูกซองทองมายิงหน่อยเมื่อวานไม่ได้ยิง
ผมว่าน่าจะอยู่แถวแถวน้ำ
บูท
มามา
ตรงเมื่อกี้เนี่ย น่าจะตัวที่มันยิงผมไปอ่ะ
วงเข้าวงใหม่ก่อนยังไงก็ต้องเจอกันอยู่แล้วผมว่า
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้โห
เอ้า
เออ
เอ้าพี่วิทย์ยิงมันเหรอ
แม่งพรางตัวอยู่ไม่เห็น
<laughs> ว้าวเชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย